ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับมิสเช่นเคยนะคะ ในการเรียนออนไลน์ online classroom นะคะ ในยุคโควิด วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของหน่วยงานบ้านค่ะ มิส Saowaluck Malairuk นะคะ ครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพ หน่วยที่หนึ่งค่ะ การดูแลเสื้อผ้า ในหน่วยนี้นี้มีด้วยกันสามตัวชี้วัด หนึ่ง อภิปรายขั้นตอนการทำงาน มีประสิทธิภาพในการทำงาน ง หนึ่งจุดหนึ่ง ม สามทับหนึ่ง สอง ใช้ทักษะในการทำงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรม ง หนึ่งจุดหนึ่ง ม สามทับสอง สาม อภิปรายการทำงาน โดยใช้ทักษะการจัดการ เพื่อการประหยัดพลังงาน ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ง หนึ่งจุดหนึ่ง ม สามทับสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสวมเสื้อผ้าที่สะอาด มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้แก่ตนเองได้อย่างไรคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูถึงความสำคัญค่ะ ความสำคัญของการดูแลรักษาเสื้อผ้า หนึ่ง เราต้องถนอมเนื้อผ้าให้คงทน ไม่เสื่อมสภาพง่าย มีอายุการใช้งานได้ยาวนาน สอง ได้สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ปราศจากคราบสิ่งสกปรก กลิ่นไม่เหม็น สาม ปลูกฝังลักษณะนิสัยที่ดี เช่น การรักษาความสะอาด มีระเบียบมีวินัย สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น ห้า เกิดความมั่นใจในตนเอง เกิดความภาคภูมิใจที่เราได้ดูแลเสื้อผ้าของเราด้วยตนเอง หก ป้องกันไม่ให้เกิดโรคผิวหนัง เช่น ผิวหนังอักเสบ จากเชื้อรา กากเกลื้อน หลักของการดูแลรักษาเสื้อผ้า ระวังเปื้อนสิ่งสกปรก หรือของมีคม เกี่ยวจนขาด แขวนเสื้อผ้าที่ถอดแล้ว กับไม้แขวนเสื้อ ห้ามแขวนกับตะปู หรือตะขอ สาม หากเสื้อผ้าเปื้อนสิ่งสกปรก ควรทำความสะอาดทันที สี่ แยกผ้าสีและผ้าขาวก่อนซัก หรือแยกตามความสกปรก ห้า ผึ่งเสื้อผ้าที่เปียกเหงื่อให้แห้งในที่ร่มโกกก่อนใส่ลงในตะกร้า หก ซักถุงเท้าทุกครั้งหลังใส่เพื่อป้องกันการเกิดโรคผิวหนัง เจ็ด ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดให้เรียบร้อยก่อนนำไปซัก พับหรือแขวนเสื้อผ้าในตู้ที่ไม่มีความชื้น เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราและกลิ่นอับค่ะ สวมใส่ของหนักในห้ามสวมใส่ของหนักในกระเป๋าเสื้อ เพราะอาจทำให้กระเป๋าเสื้อฉีกขาดได้ และสุดท้าย ผ้าที่ซักแล้ว ผ้าที่ซักสะอาดแล้วต้องนำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทก่อนที่เราจะนำไปซักรีดนะคะ ต่อไปนี้เราไปดูสัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้ากันค่ะ เราเคยสังเกตไหมคะ เวลาตรงคอเสื้อ ตรงคอปกเสื้อเราหรือว่าข้างๆตะเข็บเสื้อจะมีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป็น วงกลมมีเครื่องหมายกากบาทค่ะ แสดงว่าห้ามซักแห้งโดยเด็ดขาดค่ะ หรือลักษณะเป็นเป็นกระทะเป็นตะกร้า นะคะ เป็นเหมือนจำลองเป็นกระมังน้ำแล้วก็มีเป็นรูปน้ำนะคะ เป็นเครื่องหมายกากบาทแสดงว่าห้ามซักเด็ดขาด หรือเป็นรูปเตารีดมีจุดหนึ่งจุดนั่นหมายความว่ารีดได้ในอุณหภูมิต่ำ หรือเป็นเตารีดแล้วมีสามจุดนั่นหมายความว่ารีดได้ในอุณหภูมิสูง หรืออาจจะเป็นรูปเตารีดแล้วมีเครื่องหมายกากบาทนั่นแสดงว่าห้ามซัก หรือว่าห้ามเอ่อห้ามรีดโดยเตารีดเด็ดขาดนะคะ การกำจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าค่ะ การกำจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าก็ถือว่าเป็นวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า นะคะ ถ้าเสื้อผ้าเราเปื้อนสนิมยกตัวอย่าง ให้เรานำผ้าที่เปื้อนสนิมมาชุบน้ำให้เปียก หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปค่ะ บนรอยเปื้อนทิ้งไว้สักพัก แล้วก็นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า ยกตัวอย่างอีกหนึ่งชนิดอาจจะเป็นกาวค่ะ ถ้าเสื้อผ้าของเราเปื้อนกาว ให้เรานำน้ำส้มสายชูเช็ดบริเวณที่เกิดรอยเปื้อน นำเสื้อผ้าที่เปื้อนมาแช่ลงในน้ำเย็นทิ้งไว้สักพัก แล้วเราก็นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้าค่ะ การกำจัดรอยเปื้อนเสื้อผ้านะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เราเพิ่งไปตัดเย็บมาใหม่ๆ อาจเปื้อนรอยชอล์กขีดผ้า เขียนผ้า ให้เรานำผ้าเนี่ยไปแช่ในน้ำสบู่อ่อนๆ ผสมด้วยสารซักฟอก ขยี้ตามแนวรอยเปื้อน หลังจากนั้นนำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า เสื้อของเราถ้าเปื้อนคราบจากเตารีดไหมอ่ะมีวิธีการกำจัดรอยเปื้อนคือผ่าครึ่งหัวหอมค่ะนำไปถูบริเวณที่เปื้อนแล้วทิ้งไว้สักพัก จึงนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็นำไปซักให้สะอาดด้วยมือ หรือเครื่องซักผ้า เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราให้เสื้อผ้าตัวเก่งของเราอยู่ได้นานๆสำหรับวันนี้การดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราในของนักเรียนในระดับชั้นม สาม ขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ